ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert ค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นกันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการ move on ค่ะ น่าจะเป็นคำที่หลาย ๆ คนเนี่ยชินกันแล้วนะคะ ว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเลิกกับแฟน หรือว่าเจอปัญหาในชีวิต และเราอยากจะ move on นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตแตกต่างกัน ทีนี้มาดูกันเลยว่าถ้าเกิดว่าวัยรุ่นเนี่ยอยากที่จะ move on นะคะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีความสุขอย่างง่ายๆ จะต้องทำยังไงบ้างกับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คมสันเกียรติรุ่งฤทธิ์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณบี
อ่ะในปัจจุบันนี้เราใช้คำว่า move on กันเยอะมากเลย แล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆ เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องให้อาจารย์อธิบายหน่อยค่ะ ว่าคำว่า move on ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันเป็นความหมายเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
อ๋อ ครับก็จริงๆเอาเท่าที่เข้าใจจากวัยรุ่นที่กันมักจะใช้กันนะครับมักจะพูดในถึงกรณีที่มีความผิดหวังเสียใจกับเรื่องบางอย่างนะครับบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของปัญหาต่างๆที่เขาเผชิญอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับเพื่อที่จะดำเนินแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปอาจจะเป็นใช้ในเชิงให้กำลังใจกัน
ค่ะ
move on ต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะคะ
อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อ่ะก็คือถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีว่าอ่ะถ้าเกิดว่าวัยรุ่นเองที่อยากที่เขาบอกว่าเขาอยากจะ move on ก็คงอยากที่จะลืมปัญหาต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เขาเจอเรื่องเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อยากที่จะ move on ค่ะ มันมีวิธีการไหมคะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากอะไรก่อน
อืมครับจริงๆแล้วเด็กเวลาเผชิญอาจจะไม่ใช่เพียงเด็กหรือวัยรุ่นอย่างเดียวอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือทุกๆคนนะเวลาที่เชิญเรื่องที่เขาเสียใจผิดหวังอะไรเงี้ยครับก็มักมีปฏิกิริยาต่างๆครับอันดับแรกคนเราเวลาที่มีเรื่องสูญเสียเสียใจอย่างเงี้ยก็มักจะเป็นเรื่องของการตกใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะรู้สึกว่า <coughs> ปฏิเสธถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไม่อยากยอมรับว่ามันเกิดขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะมีการเรียกร้องบางอย่างอย่างเช่น
นะคะ อืม
เอออยากให้ปัญหามันหายไปได้ไหมขอให้ปัญหามันไม่เกิดขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
บางคนอาจจะพยายามต่างๆไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรต่างๆเพื่อให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ อือหือ
บางคนก็อาจจะเศร้าไปอาจจะรู้สึกแย่หรือท้อถอยผิดหวังไปอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบางคนก็ก็ค่อยๆหลังจากนั้นก็อาจจะค่อยๆยอมรับตามมา
อืม อืม
อย่างนั้นนะครับแต่บางคนก็บางครั้งเวลาเราเจอเผชิญเรื่องหนึ่งแล้วบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องกลับมาซ้ำใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จากเดิมที่เขากำลังจะก้าวต่อไป move on ต่อไปแต่เมื่อเผชิญเรื่องใหม่ก็อาจจะถอยกลับไปใหม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาเข้าใจว่าเขาอยู่ในขั้นไหนระดับไหนอะไรเงี้ยก็จะทำให้ตัวเขาเองก็ตระหนักว่าจะ
อืม อืม อือหือ
move on ต่อไปยังไงต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้เราอยู่ในเอ่อระดับไหนแล้วนะคะเพราะบางทีการที่หลอกตัวเองอยู่อาจจะไม่ใช่การ move on ที่แท้จริงเดี๋ยวก็ต้องกลับมาที่เขาบอกว่า
นะครับ
move on เป็นวงกลม
move on เป็นวงกลมอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> เอ่อกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการ move on เนี่ยส่วนใหญ่ในปัญหาที่เราเห็นเยอะในวัยรุ่นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรักไหมคะอาจารย์
ก็ความรักก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆวัยรุ่นเองก็อาจจะเจออีกหลายๆปัญหาอย่างเช่นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของการสอบเข้า
อืม
ตามที่ต่างๆที่มหาลัยหรือคณะที่เขาต้องการหรือโรงเรียนที่เขาต้องการ
ค่ะ อืมนะคะ
อย่างเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะใช้เรื่องนี้เป็นการ move on ได้เหมือนกัน
นะคะก็เรียกว่ามีหลายปัญหาเลยเนาะวัยรุ่นก็เป็นวัยที่
นะครับ
มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็ในเรื่องของจิตใจด้วยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญหรือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถ
ใช่
move on กับปัญหาต่างๆที่เขาเจอมาได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่อย่างยกตัวอย่างในเรื่องของความรักก่อนเลยเพราะเชื่อว่าวัยรุ่นเนี่ยเเป็นวัยที่อ่ะมีความรักครั้งแรก แล้วอะไรที่มันเป็นครั้งแรกแบบนี้มันจะ
นะครับ เจ็บปวดนะครับ
เวลามันเจ็บปวดเนาะเวลามันแบบโหไม่เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ move on ยากนะคะแล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบชีวิตประจำวันก็ย่ำแย่ลงเลยหรือว่าเคยเห็นผู้ใหญ่บางคนนะคะที่
ครับ
เออยังจดจำความรักครั้งแรกอยู่แล้วบางทีที่แบบย้อนกลับมาเจอมันกลายเป็นว่าอ้าวยังลืมไม่ได้หรือว่ายังเกิดปัญหากับชีวิตประจำวันกับความรักเกิดขึ้นอยู่ค่ะอาจารย์ให้อาจารย์พูดถึงตรงนี้หน่อยว่าความรักหรือว่าปัญหาที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมีผลกับชีวิตประจำวันจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เขาไม่สามารถ move on ได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างคะ
อ๋อครับจริงๆกันถ้าเกิดว่ามีความผิดหวังนะครับอาจจะปัจอุปัจจัยที่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถ move on ได้ก็มีหลากหลายอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากในตัวของเขาเอง
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเป็นเรื่องของการที่ไม่สามารถยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับหรือบางครั้งเขาก็อาจจะมีภาวะบางอย่างจากการที่เขาได้รับผลกระทบจากปัญหาความเครียดนี้อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องซึมเศร้าวิตกกังวลอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยทางด้านครอบครัวหรือสังคมอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นบางทีก็อาจจะได้รับการตำหนิจากครอบครัว
อืม
นะครับหรืออาจจะมีเรื่องของที่เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆได้ครอบครัวก็อาจจะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีการดุว่าตำหนิตามมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อปัจจัยความเครียดที่เขาเคยเผชิญอยู่บางครั้งก็กลับมาย้อนคิดอย่างเช่นเอ่อฟังเพลงเก่าๆฟังเพลงที่มีความหลังหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องของการที่เหมือนจะกลับมามีความสัมพันธ์ใหม่แต่เขาก็ทำให้เหมือนกับเกิดความคาดหวังอย่างเงี้ยครับพอเกิดความคาดหวังแล้วมันก็ทำให้จะ
อืม ค่ะ
move on ต่อไปมันก็อาจจะลำบากหรือยากอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีหลายปัจจัยนะครับ
อือหือ นะคะ อืม นะคะ แต่การที่จะทำให้สามารถ move on ได้สำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จก็อยู่ที่จิตใจของคนคนนั้นเองด้วย แล้วก็เวลาถือว่ายังมีส่วนสำคัญอยู่ไหมคะอาจารย์ว่าอ่ะมันอาจจะช่วยให้เอ่อที่เขาบอกเอ่อเวลาจะช่วยเยียวยาให้จิตใจดีขึ้น ให้เราสามารถ move on ได้จริงๆ ให้เรากลับมาเข้มแข็งได้จริงๆ อันนี้จริงไหมคะอาจารย์
อาครับก็เวลาก็คงเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วบางคนก็อาจจะใช้เวลาสั้นหรือบางคนอาจจะใช้เวลายาวไม่เท่ากันนอกจากนั้นก็คงเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวของบุคคลคนนั้นอย่างนั้นนะครับที่จะยอมรับกับเหตุการณ์นั้นแล้วก็พยายามรับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่ที่เขาจะต้องเผชิญให้เป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเขารับผิดชอบได้แล้วก็บางครั้งก็เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงผิดหวังเสียใจอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเรื่องของคนรักเดิมเราอาจจะเคยใช้เวลาคุยกันมีโทรศัพท์ตอนกลางคืนบ่อยๆอย่างเงี้ยครับเวลาว่างเขาก็จะมากขึ้นเวลาว่างที่มากขึ้นบางคนก็อาจจะเอาไปนั่งฟังเพลงที่ทำให้นึกถึงความหลังหรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะยิ่งไม่ได้สามารถใช้เวลาให้มันเกิดเป็นประโยชน์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเองมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม อือหือ
move on ต่อไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรื่องของการการยอมรับความผิดหวังตรงนี้มันสั้นลงอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็อย่างในเรื่องของความรักเองก็ตามการเรียน มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ ที่จะสามารถที่จะต่อสู้ไปได้หรือเปล่า แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะสำหรับวัยรุ่นอย่างอ่ะวัยรุ่นที่โดนกระทำไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจหรือว่าบางคนเนี่ยถูกกระทำชำเรามาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ การที่จะให้วัยรุ่นคนนั้นเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนอื่นๆทั่วไป วิธีการมันจะต้องยากกว่า
อา
ปัญหาทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีวิธีการยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ครับ จริงๆส่วนหนึ่งเด็กที่อาจจะถูกกระทำมาด้วยความรุนแรงอาจจะเป็นเรื่องทางเพศหรือไม่เกี่ยวอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีผลกระทบกับทางจิตใจค่อนข้างมากแล้วก็รวมถึงบางทีอาจจะเป็นตัวเขากับทางสังคมด้วยว่าเขาอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าสู่สังคมตามปกติเพราะเหมือนเขาก็เหมือนมีตาบาปไปแล้วอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตของเขาต้องเผชิญเรื่องเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะความคิดหนึ่งที่ทำให้เขาอาจจะ move on ต่อไปได้ยากหรือลำบากอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ บางครั้งเขาก็อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจหรือรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
อืม
สังคมนี้ เพราะเขาก็เคยเผชิญกับเรื่องต่างๆมา
ค่ะ
บางครั้งเพราะฉะนั้นนอกจากปัจจัยในตัวเขาเองก็ครอบครัวหรือคนในสังคมที่จะเข้าใจเขา แล้วก็ช่วยให้เขารู้สึกว่าเออมีคนที่คอยดูแลปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็เขาก็จะปลอดภัยจากปัญหาต่างๆที่เขาเคยเผชิญมาอีก
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่น่าจะช่วยเขาเหมือน move on ต่อไปได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาโรคทางจิตเวชต่างๆ ที่มันเกิดตามมาหลังจาก ภาวะการถูกทารุณกรรมต่างๆเนี่ย
อืม
การที่รักษารวมด้วยก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยเขาเหมือนกันนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วควรจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญหรือว่าจิตแพทย์ไหมคะอย่างกรณีหลายๆอย่างที่อาจโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจแบบนี้อะค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวของผู้ถูกกระทำมาอย่างเงี้ยครับอาจจะสังเกตตนเองดูก่อนว่าเขาแบบไม่สามารถปรับตัวได้ครับเริ่มมีผลกระทบตามมาเริ่มแยกตัวไม่เข้าสังคมเหมือนเคยหรืออาจจะไม่รับผิดไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เอ๊ะอาจจะต้องมาปรึกษาแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คนในครอบครัวเองก็อาจจะสังเกตเรื่องปัญหาอื่นๆอย่างเช่นเรื่องที่เขาดูเศร้าๆหรืออาจจะดูแยกตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อือฮึ
อาจจะไม่เคยไม่ค่อยลงมาพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือทำกิจกรรมต่างๆเหมือนเคยนะครับ
ค่ะ อืมแล้วอย่างการที่เอ่อคนที่มีภาวะ move on ไม่ได้เจอปัญหาต่างๆในชีวิตมาแล้วก็ฟังเพลงเศร้าๆดูหนังเศร้าๆอ่านบทความเศร้าๆแบบนี้ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนคนนั้นเนี่ยแบบไม่สามารถ ข้ามผ่านกับปัญหาหรือว่าไม่สามารถ move on ได้อันนี้มีส่วนไหมคะอาจารย์
บางครั้งก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาอาจจะยังวนอยู่กับเรื่องของความคิดเก่าๆหรือเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการข้ามผ่านแล้วก็เริ่มมีกิจกรรมใหม่ๆพยายามที่จะทำให้ตัวเองเหมือนมีคุณค่ามากขึ้นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เขา
อืม
move on ต่อไปได้
นะคะอย่างการที่เอ่อเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราอาจจะประสบปัญหากับปัญหาต่างๆอยู่ยังไม่สามารถ
นะ
move on ได้วิธีการที่แบบเป็น how to ค่ะอาจารย์แบบเป็นรูปธรรมว่าอ่ะหนึ่งสองสามควรจะต้องทำอะไรก่อนดีเริ่มต้นนะคะอาจารย์มีไหมคะ
นะครับ อันดับแรกก็คงเข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนอย่างนั้นนะครับแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็มันก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตามมาจากเหตุการณ์นั้นอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นการสูญเสียคนในครอบครัวครอบครัวก็อาจจะดูเงียบๆเหงาๆหรือว่างกันขึ้นอย่างเงี้ยครับหรือบางครั้งคนในครอบครัวก็เป็นคนที่มีความสำคัญอย่างเช่นเป็นคนที่หารายได้ให้กับครอบครัวอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้างั้นเราจะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างไร เวลาที่มันมีว่างมากขึ้นเราจะทำอย่างไรอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็จัดการกับการปรับเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าการปรับเปลี่ยนตรงนั้นมันมีเรื่องของการที่เขาสูญเสียความสัมพันธ์ไป อย่างเช่นเรื่องของแฟน หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
เราก็คงต้องเปิดใจที่จะยอมรับที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ให้เกิดขึ้นได้
อืม
ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของคนรอบข้างอย่างครอบครัวค่ะจะมีส่วนช่วยยังไงดีถ้าเกิดว่าอ่ะเราเห็นลูกของเราหรือว่าเอ่อเพื่อนเราเนี่ยกำลังมีปัญหาเขาแบบอาจจะกำลังแย่อยู่ไม่สามารถ move on ได้จะมีวิธีการสังเกตยังไงว่าอ่ะตรงนี้เราจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้วอะค่ะ
ครับ คิดว่าอันดับแรกก็คงเป็นคนในครอบครัวก็เข้าใจถึงเอ่ออารมณ์ภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นของเขาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการสูญเสียหรือการเสียเอ่อการที่เขาอาจจะประสบปัญหาต่างๆแล้วมีภาวะซึมเศร้าหรืออาจจะรู้สึกเครียดหรือไม่ค่อยมีความสุขเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับการที่ยอมรับกับความเป็นธรรมดาตรงนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยเหลือประคับประคองให้เขาข้ามผ่านภาวะเศร้าหรือการปรับเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นได้อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ อืม
ก็น่าจะช่วยให้คนที่ประสบกับปัญหาความเครียดตรงนั้นก็ค่อยๆก้าวผ่านต่อไปได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าอ่าอย่างตัวเด็กและวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขามีภาวะที่อาจจะกำลังแย่มากๆเศร้ามากๆแบบเนี้ยค่ะเราควรจะต้องเข้าไปพูดคุยหรือว่าเข้าไปช่วยยังไงได้บ้างสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่อะค่ะ
อาครับก็ถ้าเกิดว่าดูเขาอาจจะแยกตัวบ่อยๆไม่ค่อยลงมาร่วมทำกิจกรรมอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ อืม
หมั่นขึ้นไปพูดคุยสอบถามอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชักชวนเขาที่จะทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
บอกแสดงถึงความรู้สึกรักแล้วก็เป็นห่วงเขาเนี่ยนะครับเพราะจริงๆเรื่องของเวลาที่เขาอาจจะสูญเสียแฟนหรืออะไรเงี้ยการที่เขาก็มีคนที่ยังรักเขาอยู่การที่เขาก็สามารถที่จะมีคนที่รักเอ่อเขารักใครใครได้อีกอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อืม อืมค่ะ
ก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญที่จะทำให้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนมีคุณค่ามากขึ้นอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะแต่วัยรุ่นแต่ละคนก็จะมีบุคลิกแล้วก็ลักษณะไม่เหมือนกันบางคนก็จะรู้สึกว่าไม่อยากให้พ่อแม่เข้ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากที่จะแบบเออไปอยู่คนเดียวแก้ไขปัญหาดูแลตัวเองให้หายดีอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอะลูกเราควรจะต้องอะปล่อยเวลาให้เขาดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้หายดีหรือว่าควรจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเข้าไปพูดคุยเข้าไปปลอบเขาดีค่ะอาจารย์
ได้ครับ ได้ครับจริงๆคุณแม่ก็พยายามแสดงถึงการเปิดใจที่ว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ทุกเมื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเขาอยากที่จะขอเวลาของตัวเขาคุณแม่คุณพ่อก็อาจจะสังเกตดูว่าเขาก็ยังสามารถรับผิดชอบสิ่งต่างๆของตัวเขาได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเขาก็ยังไปเรียนอย่างสม่ำเสมอรับผิดชอบการเรียนดีหน้าที่ของงานบ้านต่างๆเขาก็ยังพอจัดการได้อย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
เออก็อาจจะเป็นส่วนที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะลองวางใจไว้ได้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พร้อม
อือฮึ
open ที่จะเปิดรับคุยให้กับเขาอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เขาก็รู้ว่าเมื่อถ้าเขาเครียดแล้วไม่ไหวแล้วเขาก็จะเข้ามาหาหรือปรึกษาใครได้
อื มนะคะ
อย่างนั้นนะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยสังเกตลูกด้วยนะคะว่าเวเวลาไหนที่ควรจะต้องเข้าไปพูดคุยหรือว่าเวลาไหนควรจะต้องปล่อยให้เขาดูแลตัวเองก่อนด้วยนะคะเอออย่างในเรื่องของการที่อ่ะคุณพ่อแม่บางท่านอาจจะแบบเคยเตือนในเรื่องปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ลูกไม่เชื่อแต่พอปัญหาเกิดขึ้นมาคุณพ่อแม่อาจจะแบบด้วยความรักเนาะแต่อาจจะพูดจาด้วยกันบอกว่าเห็นไหมบอกแล้วซ้ำเติมเข้าไปอีกวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่ทำแบบนี้ค่ะจะเป็นเรียกว่าจะเป็นผลเสียขึ้นขนาดไหนคะอาจารย์
ใช่ครับงั้นจริงๆเอ่อเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เห็นลูกเสียใจหรือผิดหวังหรืออะไรเงี้ยครับมันก็เป็นธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่ก็มีความรักให้กับลูกแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเหมือนไม่มีความสุขนะครับ
ค่ะ
แต่การที่เขาปรารถนาดีบางครั้งมันก็อาจจะหงุดหงิดหรือไม่ไม่ไม่พอใจงั้นการแสดงออกให้ตรงกับความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ที่รักแล้วเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เอออันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
นะคะ
แล้วก็บางครั้งสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่แนะนำไปบางครั้งก็เขาอาจจะยังไม่ได้สามารถปฏิบัติได้ทันทีอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็แสดงความเข้าใจเขาแล้วก็ลองดูว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้เขาไม่สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำได้อย่างนั้นนะครับ
นะคะ
ตรงนี้ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เผลอที่จะซ้ำเติมหรือตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะแสดงออกถึงความจริงใจที่เกิดขึ้นมาเพราะคุณพ่อแม่รักลูกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่าไปซ้ำเติมเลยคำพูดเนี่ยถือว่าเป็นการทำร้ายที่รุนแรงเหมือนกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมาสอบถามอาจารย์คมสันด้วยนะคะจะเป็นไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
อืม